สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ถวายลมหายใจ 3 คู่ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะโมพุทธายะนิพพานะปัจจโยโหตุ หรือตามสะดวกนะคะ จะอยู่ในอิริยาบถใดนะ ก็ขอสมมุติฐานว่านั่งอยู่นะ ก็นั่งให้สบายๆนะ จะอิริยาบถใดก็ขอให้ปรับให้สบายๆนะคะ ขับรถอยู่ก็ขับรถแบบสบายๆนะ หายใจก็สบายๆ หายใจเข้าก็รู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายเหมือนปุยนุ่นเลย หายใจออกก็ผ่อนคลายนะคะ ยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าด้วยนะ คลายแบบรอยย่นใดๆที่หน้าผากซะนะ ระหว่างคิ้ว เอามือคลึงคลึงคลึงคลายไปก่อนนะคะ แล้วก็รู้สบายๆกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ เริ่มเลยนะสาธุสาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกทุกท่านด้วยนะคะ แถมไม่แถมไม่แถมเนาะแถมเนาะสาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสายใจ คุณโมนิก้าเฮาส์ คุณสแมง คุณ DIYW คุณบามาค่ะ สวัสดีคุณสุภาชัยนะ คุณวิรชาติค่ะ สวัสดีคุณพฤทธินาถไหมคะ อ่านผิดขออภัยนะคะ คุณแขก คุณพินนัฐถาค่ะ คุณสายใจ คุณโกอึงนะ คุณ MM Mobile ค่ะ สวัสดีคุณ DSHVSS นะ คุณสิริชัยค่ะ คุณแขกนะ คุณจิตนรงค์ คุณจำนง คุณพิมนัฐถา คุณโครปอยนะคะ คุณ SS Camp คุณสมบายนะคะ คุณบัญชาค่ะ คุณแท็กแม่แท็ก111นะคะ คุณคิตตี้นะคะ คุณอภิญญาอุดขาวค่ะ สวัสดีคุณสกุลท่านสกุลเมคาด้วยนะ สวัสดีคุณเอไมค่ะลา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 บีด้วยนะ <laughs> หลายท่านมากเลยขออนุญาตแบบเอ่ยนามเพื่อจะได้แบบอะไรนะ เพื่อจะได้ระลึกถึงกันนะระลึกถึงเพื่อนๆเราระลึกถึงเพื่อนๆขออนุญาตเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆทุกๆท่านขออภัยที่เอ่ยนามไม่หมดนะ